เป็นไง จะไม่ไข่ อ๋อ อร่อยมาก
อร่อย
อร่อยนะครับ นี่นะฮะ สวัสดีนะครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Paikanurse อยู่กับผมข้าวเจ้านะครับผม โอ้โหนะช่วงนี้ฝนตกบ่อยมากๆเลยนะครับ ทุกคนยังไงดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยนะครับ ขอบคุณนะครับ สี่ร้อย Subscribe นะครับ ที่ซับเราสองคนขอบคุณมากๆนะครับ ยังไงก็อยากตั้งเป้าหมายไปให้ถึง หนึ่งพัน Subscribe นะครับ ใครดูอยู่นะครับ อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งนะครับ กดแชร์ให้กับเราด้วยนะครับผม หรือว่าใครอยากคอมเมนต์อะไรก็คอมเมนต์มาได้เลยนะครับผม เราสองคนอ่าน น้อมรับคำติชมและพัฒนาต่อไปนะครับ ช่วงนี้ฝนตกนะครับ น้องก็เลยป่วยหน่อยนะครับ เพราะว่าเวลาจะไปทำงานก็คือต้องเดินตากฝนไปขึ้นรถอะไรอย่างนี้นะฮะ หรือว่าตอนจะกลับก็ลงจากตึกแล้วก็ต้องตากฝนไปขึ้นรถอะไรอย่างเงี้ยฮะ ขากลับนู่นนั่นนี่โน่น ก็เลยทำให้น้องป่วยนะครับ ผมเห็น ช่วงนี้ก็เลยว่าเดี๋ยวจะทำนะครับ ไข่เจียวน้ำนะครับ หรือว่าไข่น้ำนั่นเองนะครับ ให้น้องได้ซดร้อนๆในวันที่ฝนตกนะครับ เป็นเมนูง่ายๆนะครับ ที่ทุกคนก็ทำได้และอร่อยด้วยนะฮะ พร้อมแล้วไปลุยกันเลยฮะ ไปเลย โอเคฮะ งั้นเดี๋ยวขั้นตอนแรกนะครับ เดี๋ยวเรามาหมักหมูกันก่อนนะครับ ผม เมื่อกี้ลืมถ่ายนะครับ ก็มี หมูสับนะครับ อันนี้ประมาณขีดกว่าๆนะครับ แล้วก็ตามด้วย น้ำปลานะครับ หนึ่งช้อนโต๊ะ แล้วก็พริกไทยเล็กน้อยนะครับ แล้วก็อย่าลืมใส่กระเทียมนะฮะ อันนี้ผมชอบทานกระเทียมนะ ผมเลยใส่ กระเทียมสับเยอะนิดนึงนะฮะ นะฮะ นี่นะฮะ โอเคนะครับ ใครที่ชอบซอสหอยหรือซีอิ๊วขาวใส่ได้เลยนะครับ ตามชอบอันนี้นะครับ ผม นี่นะฮะ เดี๋ยวเราหมักไว้สักครู่นะครับ สักครึ่งชั่วโมงนะครับ โอเคนะครับ เมื่อกี้เราหมักหมูไปแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามา ใส่ผักกาดขาวกันนะครับ ทุกคน อันนี้ เดี๋ยวผมตัดตรงนี้ออกก่อนนะฮะ ปึ๊บ โอเค แล้วก็หั่น นี่นะครับทุกคน นะครับ ถ้าใหญ่มากนะครับ หั่นครึ่งนะครับ ได้หมดเลย อันนี้ตามชอบเลยนะครับ บางคนก็ไม่ใส่นะครับ แต่ผมอยากให้มันมีผักหน่อยนะทุกคน โอเค นะฮะ โอเคฮะ เดี๋ยวมานะครับ รากผักชีเก็บไว้นะครับ เดี๋ยวเราจะเอาไป ใส่ในน้ำซุปนะครับ โอเค แล้วก็ต้นหอมนะครับ นี่ล้างแล้วนะครับทุกคน มาเรียบร้อยนะฮะ เตรียมไว้หน่อย ต้นหอมใส่เยอะได้เลยนะครับมันจะหอม นะฮะ น้ำซุปเราจะหอมนะครับ โอเคนี่เรียบร้อยแล้วนะครับ โอเคฮะของเราเตรียมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับก็จะมีนะครับอันนี้จะเป็น ต้นหอมผักชีนะครับใส่เยอะๆได้เลยนะครับจะได้ช่วย ลดอาการหวัดได้ด้วยได้ดีมากๆเลยนะครับอันนี้นะครับต้นหอมผักชีนะครับผมต่อไปนะครับจะเป็น นี่เลยครับผักตามชอบได้เลยนะครับแต่ปกติแล้วก็จะเป็นผักกาดขาวนะครับต่อมานะครับใครจะใส่ไม่ใส่ก็ได้นะครับเป็น เต้าไห่คู่นะฮะเต้าหู้ไข่นั่นเองนะครับน้องชอบทานนะฮะเราก็เลยเตรียมไว้ให้มาไว้นะครับผมแล้วก็นี้ใส่ในน้ำซุปนะครับก็จะมีกระเทียมหอมแดงนะครับหอมแดงเพื่อลดอาการ อ่าเขาเรียกว่าอะไรฮะลดคาวลดอาการอะไรเลยโอ้ลดฮะลดคาวจากไข่นะครับเผื่อบางทีไข่ไม่สดบ้านไหนไม่สดอะไรเงี้ยฮะอันนี้จะช่วยได้ดีนะครับแล้วก็รากผักชีนะครับต่อไปก็เป็นพริกไทยนะครับ และสุดท้ายซุปก้อนหนึ่งหนึ่งก้อนนะครับใครไม่ใส่เป็นซุปก้อนแนะนำให้เป็นซีอิ๊วขาวนะครับซีอิ๊วขาวพยายามอย่าใส่น้ำปลาในน้ำซุปนะครับมันจะคาวนิดนึงนะครับโอเคนะฮะ แล้วก็ต่อมานะครับเดี๋ยวเรามาเตรียมไข่เพื่อเอาไปทอดกันนะครับง่ายๆเลยนะฮะก็ใช้ไข่ไก่นะครับห้าฟองนะครับแล้วก็ตามด้วยน้ำปลานะครับหนึ่งช้อนชา แล้วก็ พริกไทยแค่นั้นเองนะครับนะงั้นเดี๋ยวเรามาทำไข่กันก่อนเลยแล้วกันนะฮะ ว้า เดี๋ยวนี้ไข่แพงมากทุกคน สาม สี่ ห้าครับ ไข่ห้าฟองแล้วนะครับผม น้ำปลานะครับน้ำปลาหนึ่งช้อนชานะครับ พอให้มีกลิ่นนะครับหอมๆเวลาทอดนะครับ ตามด้วยพริกไทยครับแต่แนะนำนะครับถ้าใครเปิดร้านนะครับพยายามอย่าใส่พริกไทยในไข่ที่ทอดนะครับมันจะดูดำๆเหมือนไม่ไหม้นะฮะแต่อันนี้เราทานเองใส่ไปเลยครับว่าผมเป็นคนชอบทานพริกไทยนะทุกคน อ่ะ นะครับใครจะใส่น้ำตาลใส่เพิ่มได้เลยนะตรงนี้นะครับอันนี้ก็เสร็จแล้วนะครับไข่เรานะครับเดี๋ยวคนไว้นะครับ คนพยายามอย่าทำเหมือนไข่เจียวนะครับที่ให้มันเป็นฟองนะครับเพราะว่ามันจะฟูเกินไปนะครับเราอยากได้ ไข่เจียวที่เป็นแน่นๆนะทุกคนอยากได้มันแน่นๆนะครับพยายามอย่าให้มันเป็นฟองมาก เดี๋ยวเราตีไข่ไว้ แจ๋วเลยช่วงนี้นะครับก็ นะครับ ไม่ค่อยได้ถ่ายทำอาหารเท่าไหร่นะฮะแต่ทำอาหารประจำนะครับแต่ไม่ค่อยได้ถ่ายนะครับเพราะว่าไม่ไม่ค่อยมีเวลาเลยทุกคน นะช่วงนี้ก็ พาน้องออกทริปซะส่วนใหญ่นะครับเพราะว่าพอฝนไม่ตกก็จะพาออกทริปพาออกไปพักผ่อนนะครับพาออกไปฮิวฮิวใจทุกคน นะ ออกไปดูอะไรข้างนอกบ้างนอกจากโรงพยาบาลกับบ้านเนี่ยฮะทุกคน พยายามอย่าให้มีฟองนะทุกคนผมก็ทำให้มันมีฟองจนได้นะ โอเคนะฮะ อย่างนี้ก็เตรียมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเรามา ปรุงมาทอดไข่แล้วก็ทำซุปกันเลยนะครับโอเคฮะไปดูกันเลย โอเคครับเดี๋ยวเรามาเตรียมน้ำซุปกันก่อนนะครับเพื่อที่จะได้เดือดเร็วๆแล้วเดี๋ยวเตานู้นนะครับเดี๋ยวเรามาทอดไข่กันนะฮะ โอเคนะฮะเดี๋ยวเราใส่น้ำไปทั้งหมด หนึ่งพันห้าร้อย มิลลิลิตร นะครับหรือลิตรครึ่งนั่นเองนะฮะเปิดไฟได้เลย รอน้ำเดือดนะครับใส่นี่เลยครับกระเทียมนะครับแล้วก็หอมแดงนะครับหรือว่าใครมีหอมหัวใหญ่ใส่หอมหัวใหญ่ได้เลยนะครับแล้วก็รากผักชีนะฮะ นี่ผมใส่ยาวๆเลยนะฮะ ต่อไปนะครับเป็นซุปก้อนนะครับเซฟได้เลย โอเคฮะเดี๋ยวรอน้ำเดือดเราไปทอดไข่กันก่อนนะครับ โอเคฮะน้ำมันร้อนระดับหนึ่งแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะใส่ลงไปเลยนะครับผมไม่อยากให้ไข่มันฟูมากนะครับ โอเค อยากให้ไข่มันเป็นชั้นมากกว่านะฮะทุกคน รอนะครับ โอเคครับไข่เราสุกแล้วนะครับเดี๋ยวเร่งไฟนิดหนึ่งนะฮะ เพื่อเอาน้ำมันออกนะครับ นี่นะครับเดี๋ยวเอาน้ำมันออก เทออกได้เลยนะครับแล้วเอาไปวางไว้ข้างนอกซับน้ำมันนิดหน่อยก่อนเอาลงหม้อนะครับ โอเคครับน้ำเดือดแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาใส่ หมูสับกันเลย ผมขออนุญาตใช้มือเลยนะครับจะได้ปั้นง่ายๆนะฮะ ปั้นให้เป็นก้อนกลมๆเนี้ยครับทุกคน ถ้าปั้นเป็นแบนๆนะครับจะทำให้ หมูมันกระด้างนะครับทุกคนมันจะไม่นิ่มนะฮะ ปั้นเลยเรากินเองอยู่แล้วนะฮะทุกคน โอเคครับหมูเริ่มสุกแล้วนะครับเดี๋ยวเรา ใส่ไข่ลงไปเลยนะครับอันนี้หั่นแล้วนะครับเรียบร้อย โอเค ตามด้วยนี่เลยนะครับ เต้าหู้ไข่ โอเคครับปรุงรสเพิ่มน้ำตาลไปหน่อยหนึ่งนะครับหนึ่งช้อนโต๊ะครับตามด้วยพริกไทยนะครับ และสุดท้ายนะครับใส่ผักกาดขาว ลงไปเลย ผักนะครับหอมนะครับครับ นี่ใส่อย่างนี้เลยครับจะได้หวานๆนะฮะ โอเคครับปิดฝารอเดือดก็เป็นอันใช้ได้แล้วครับ ครับตอนนี้เดือดแล้วนะครับเป็นอันเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวตักใส่ชามไปทานกันได้เลย โอเคครับเรียบร้อยแล้วนะครับกับ แกงจืดไข่น้ำนะครับแต่เป็นแบบไข่ทอดนะครับไข่เจียวอย่างนี้เลยทุกคนเห็นไหมฮะเห็นไหมฮะ นี่โฟไหม โฟกัสไหมฮะทุกคน นี่เลยนะครับน่าทานมากๆนะครับ นี่นะครับแล้วตอนนี้แสงออกจะมืดๆหน่อยนะครับฝนตกนะครับและน้องกลับมาพอดีนะ คนชิมมาแล้วนะครับผมเดี๋ยวลองให้มาชิมกันเลยนะครับ จากคนป่วยนะครับมาชิมตัวนี้ดูว่า กินแล้วจะมีพลังไปทำงานต่อไหมนะฮะมาเข้ามาเลยฮะ ลุย เราชอบใช้ช้อนสั้นมากกว่านะ กินได้เต็มคำมากกว่านะ
ชิมน้ำก่อน
ชิมน้ำก่อนเลย แก้ว แหลม อร่อยมากทุกคนอันนี้อันนี้แบบไม่เค็มนะครับแบบไม่เค็มมากกำลังพอดีนะ เป็นไง จะไม่ไข่ อ๋ออร่อยมาก
อร่อย
อร่อยนะครับนี่นะฮะเดี๋ยวผมชิมหมูบ้างร้อนไหมเนี่ย
ร้อน
อืมร้อน อืม อร่อยมาก เคี้ยวหมดเหรอฮะ คือ อร่อยมากครับทุกคนเขาทำง่ายด้วยนะครับถ้าบางคนคือไม่มีกระทะขี้เกียจเจียวก็คือ ตอนต้มพอน้ำเดือดใส่หมูใส่อะไรเสร็จเรียบร้อยนะครับเทไข่ใส่ลงไปเลยครับมันจะกลายเป็น ไข่น้ำแบบไม่ต้องต้มนะครับได้เหมือนกันเลยนะครับปรุงวิธีการเดียวกันทุกอย่างทำเหมือนกันฮะแค่ ไม่ต้องทอดไข่นะครับโอเคงั้นเดี๋ยวเราไปทานข้าวว่านี่รู้สึกจะป่วยนะเดี๋ยวได้ทานยานะครับผม เดี๋ยวทานข้าวกันเสร็จนะครับก็เรียบร้อยเดี๋ยวได้พักผ่อนนะครับเดี๋ยวขึ้นเวรต่อนะครับตอนเที่ยงคืนนะครับโอเคงั้นถ้าชอบคลิปนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งให้กับพวกเราสองคนด้วยนะครับครั้งหน้าเราจะทำอะไรให้ทานหรือว่า จะพาไปทริปที่ไหนไปเที่ยวที่ไหนไปพักผ่อนที่ไหนนะครับอย่าลืมนะครับติดตามพวกเราด้วยนะครับแล้วเจอกันในคลิปหน้าครับคลิปนี้บ๊ายบายครับ